อะไรทิ่มเลย ทิ่มเลยเต็มที่ อุ้ยก็จิ้มตรงเงี้ยเขาก็เสียวสิ โอเคเมื่อกี้เหลียวซ้ายมาตกใจมีคนนั่งอยู่ขอบสระ พี่คุมซาว นั่งท่าได้ด้วย นั่งอยู่งี้
โอ้โหสวยจัง
ไม่น้อยหน้าเลยนะ อ๋อ
เตรียมไว้กี่วันเนี่ย
สนแล้วนู่นหลานอยู่นู่นไม่สนแล้ว
เตรียมไว้กี่
โอเค
หัวเราะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีเพลงคุณแม่ขอมาเป็นเพลงหวงนะครับไม่ได้ร้องนานแล้วคุณแม่ช่วยด้วยนะครับผมนะจำไม่ค่อยได้หวงจัดมาสักนิดนึงครับ <laughs> มิเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ